สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot เก้าเก้า ในวันนี้เราจะมาคุยกันในแรนดอมที่ว่า ศักยภาพในตัวคุณด้านใดที่คนเหล่านั้นไม่สามารถล้มคุณลงได้ มา วันนี้จะให้จะใช้ขออภัยค่ะ วันนี้จะใช้ไพ่เด็กนี้ในการทำคลิปนี้นะคะ มาดูศักยภาพของคุณ ศักยภาพในตัวของคุณด้านใดที่คนเหล่านั้นไม่สามารถจะโค่นหรือว่าล้มคุณลงได้ ให้ไพ่ทาโร่เด็กนี้ช่วยสื่อช่วยบอกพลังงานของความเป็นตัวคุณ ให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปได้รับรู้และรับทราบเลยค่ะมา ขอดูพลังงานของคุณเลยค่ะ ขอดูความเป็นตัวคุณสิบใบเบื้องต้นก่อนนะคะ มา ขอดูพลังงานของคุณเลย คุณพระ โอ้โห เดท คุณเป็นชาวราศีพิจิก คุณเป็นคุณหมอหรือเปล่าคะ คุณทำเกี่ยวกับพลังงาน ก๊าซแก๊ส ปิโตรเคมี แสงไฟ หรือแม้กระทั่ง field ของคนที่สายอาชีพนะคะ เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายทุกรูปแบบ คุณเป็นคนดูน่ากลัวนะ ถ้าตามหน้าไพ่ คุณเป็นคนดุ คุณเป็นคนหน้านิ่ง คุณเป็นคนตรงๆ คุณเป็นคน เอ่อ ไม่ชอบการใส่หน้ากาก ไม่ชอบการเสแสร้ง คุณคิดอย่างไร คุณจะแสดงออกไปอย่างนั้นเลย พลังงานนะคะ คุณเป็นคนชัดเจนนะคะ คุณเป็นคนที่ดูดุนะ ถ้าตามหน้าไพ่ คุณเป็นคนมีการวางตัว พลังงานแปดไม้ คุณเป็นคนที่เก่งมากในเรื่องงาน ไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะอยู่ในสายอาชีพอะไรก็ตามนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่ทำส่วนตัว คุณจะดูเป็นคนที่มีไอเดีย สมองคุณมันจะคิด คิดต่อยอด คิดพัฒนาสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วอะ ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปอะ คุณน่าจะเหมาะกับงานด้านบริหารนะ การวางแผน การใช้สมอง การใช้คำพูดอย่างนี้ก็ได้ หรือแม้กระทั่งทำในโลกโซเชียลเนี่ย เหมือนจะถูกจริตกับพลังงานของคุณมาก พลังงานแปดไม้ ผู้อ่านไพ่มองว่าคุณน่าจะทำงานในโลกโซเชียลได้ หรือคุณมีทั้งงานประจำ แล้วก็งานอดิเรกของคุณ หรือจะงานเสริมงานอะไรแล้วแต่คุณจะเรียกอะค่ะ แต่มองว่าคุณน่าจะมีงานไม่ต่ำกว่าสองนะ สิ่งทำในสิ่งที่คุณชอบ คุณเป็นคนมีไอเดียนะคะ Five of Cups คุณเป็นคนที่ ดูจากหน้าไพ่นะ คุณเป็นชาวธาตุน้ำ แต่คุณเป็นคนธาตุน้ำที่มีความไม่หวาน คุณดูเป็นคนเก็บอารมณ์ ดูเป็นคนเข้าถึงยาก ดูเป็นคนอ่านยาก ดูเป็นคนไม่แสดงความรู้สึก พลังงานตรงนี้มันเลยทำให้คนรอบข้างคุณอะ มีความรู้สึกว่าจับทางคุณไม่ได้ ศักยภาพของคุณก็คือคุณเป็นคนที่ ไม่สื่อ หน้าคุณจะนิ่ง เพราะว่า ถ้าคุณแสดงออก มาอย่างใดอย่างหนึ่ง คุณไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ว่าคุณคิดอะไร บุคลิกอย่างคุณนะคะ คุณ ถ้าคุณทำงานในในสายที่มันจะต้องแข่งขัน มีคู่แข่ง คุณยิ่งต้องเป็นคนที่มีบุคลิกแบบนี้เลย เพราะว่าเหมือนกับว่าคู่แข่งจะจับตาดูคุณอยู่ตลอดเวลา ว่าคุณจะ แก้เกมยังไง ว่าคุณจะ เอ่อ เดินเกมแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย คือคนเหล่านี้มีความรู้สึกว่า อ่านคุณยาก อ่านคุณไม่ออก Five of Pentacles Five of Cups อืม คุณดูเป็นคนที่ มี safe zone นะคะ คุณดูเป็นคนที่ ไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้าถึงตัวได้ง่ายๆ ดูเป็นคนชอบเก็บตัว ดูเป็นคนคิดมากอยู่ตลอดเวลา ถ้าตามหน้าไพ่ดูคุณวิตก สีหน้าคุณดูไม่มีความสุข อันนี้คือสิ่งที่คนอื่นๆมองมาแล้วรู้สึกถึงคุณนะ ดูเป็นคนมีอะไรในใจอะแต่ไม่แสดงออก แล้วก็ไม่เลือกที่จะเปิดเผยความรู้สึก ลึกๆให้ใครได้รับรู้หรือให้ใครได้เข้าถึงคุณ คุณขึ้นเลขห้าสองธาตุ อืม คุณเป็นสายพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ หรือแม้กระทั่งเป็นชาว แอล จี บี ที คิว ได้ คุณเป็นคนไม่ปล่อยอะไรง่ายๆ โดยเฉพาะเรื่องงาน ไม่ว่างาน ไม่ว่างานที่ ที่คุณต้องรับผิดชอบอะ ก่อนที่มันจะผ่านออกไปจากคุณอะ คุณจะต้องสแกนแล้วสแกนอีก คุณจะต้องเช็คแล้วเช็คอีก คุณเป็นคนที่ถ้าได้มุ่งมั่น ถ้าได้โฟกัส ถ้าได้ตั้งใจ ต้องเอาให้สุด ต่อให้มันจะเหนื่อย ต่อให้มันจะยาก คุณจะไม่มีความรู้สึกว่าเหนื่อยหรือยาก ถึงคนอื่นจะค้านคุณนะ ถึงคนอื่นจะมองว่า เฮ้ย มันไม่โอเคหรอก มันไม่ผ่านหรอก แต่คุณจะเป็นคนเห็นต่าง ด้วยความที่คุณมีพลังงานแปดไม้อะ แล้วด้วยพลังงานความเป็นเบสใบแรก คุณดูเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนที่มีความรู้สึกว่า ถ้ามั่นใจอ่ะ คุณทำได้ คนอื่นอาจจะทำไม่ได้ แต่คุณทำได้ มันยากสำหรับคนอื่น แต่คุณมองว่าความยากมันคือความท้าทายสำหรับคุณ แล้วคุณทำได้ด้วย อันนี้คือความเป็นคุณนะ ที่คนเหล่านั้นไม่สามารถล้มได้ คนอื่นเห็นเนี่ย จะ จะมีความรู้สึก ปฏิเสธ แต่คุณกลับมอง มองอีกมุมหนึ่ง คุณกลับรู้สึกว่าคุณอยากทำ แล้วคุณจะลองทำ แล้วคุณทำได้ด้วย แรกๆคุณก็อาจจะไม่ work นะคะ แต่คุณจะเป็นคนที่เรียนรู้อะค่ะ ตรงไหนไม่ดีแล้วก็ปรับเปลี่ยนพลิกแพลง มันไม่มีใครประสบความสำเร็จตั้งแต่ step แรก หลักการตรงนี้คุณเข้าใจไง เนี่ย พลังงาน Page of Wands คุณเป็นคนหัวดี คุณไม่จำเป็นต้องเรียนสูงนะ แต่บางท่านก็อาจจะจบสูงนะคะ แต่ด้วยความที่คุณเรียนรู้ได้จากทุกสิ่งอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตคุณอะ รอบรู้ค่ะ คุณ คุณสามารถเพิ่มเติมความรู้ให้ตัวเองได้ คุณทำงานในด้านของการวางแผนใช้สมองจะเหมาะกับคุณมาก คุณเป็นคนที่คิดต่างตลอด คุณจะเป็นคนที่ปิ๊งไอเดียใหม่ๆได้ตลอด คุณจะเป็นคนที่เห็นอะไรดีๆในความต่างความแปลกในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม เนี่ยแหละคือศักยภาพในตัวคุณ ที่ที่ไม่มีที่คนอื่นๆน่ะ เขาคาดไม่ถึง เขาคิดไม่ถึง แต่คุณคิดถึง คิดได้แล้วคุณก็เขียนออกมาเป็นแผนงานได้ คิด เอ่อ คิดแล้วคุณทำให้เห็นด้วยในบางเคสอ่ะ อันนี้คือความเก่งของคุณนะ ความเก่งใน ในด้านของการใช้ชีวิตด้วยได้นะคะ ในด้านของสายงานได้นะ พลังงาน <coughs> ศักยภาพในตัวคุณด้านใดที่คนเหล่านั้นไม่สามารถล้มคุณลงได้ คุณเป็นชาวราศีธนูได้นะคะ The Temperance คุณทำเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกใช่ไหม ขนส่งได้นะคะ Export Import ทำ Shipping อย่างนี้ก็ได้นะ พลังงานชีวิตคุณเนี่ย ชีวิตคุณค่อนข้างปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะ ถ่ายเท ชีวิตคุณมีทั้งขึ้นทั้งลง ใช้คำนี้แล้วกัน บางท่านก็ช่วงนี้อยู่ในจังหวะ ย้ายงาน ย้ายบ้าน เปลี่ยนแปลง ถามว่ามันจะไปในด้านดีไหม ต้องดูไพ่ประกบนะคะ หรือไม่งั้นชีวิตคุณก็ผ่านจุดนี้มาแล้ว ดีสุด ดิ่งสุด อะไรอย่างเงี้ย Queen of Wands เอ่อ ผู้อ่านมองว่าดี เหมือนชีวิตคุณมันจะก้าวหน้าขึ้นนะ คุณน่าจะได้ปรับตำแหน่ง หมายถึงว่าปรับขึ้นจากเดิมอะค่ะ จากตำแหน่งเดิมอะคุณน่าจะได้เลื่อนขึ้นอีก พลังงาน Queen of Wands เหมือน เหมือนคุณได้โชว์ผลงานให้ผู้บริหารเขาได้เห็นแล้วอะ หรือไม่งั้นก็ถ้าคุณมีส่วนตัวคุณก็มีแผนคิดอยากจะเปิดขยายสาขาร้านเพิ่ม ไม่ว่าคุณทำอะไรนะ คุณอาจจะมีอยู่แล้ว สี่ห้า สาขาเนี่ย หรือแปดสาขาเนี่ย คุณอาจจะอยากเปิดอีกเก้าอีกสิบสาขาเนี่ย ไปได้นะคะ พลังงานไพ่ธาตุไฟประกบทั้งสอง เอ่อ ซ้ายขวา คุณตอนนี้นะ หัวคุณเนี่ย นอกจากว่าคิดคอนเซปต์งานเก่งแล้ว คุณยังคิดเรื่องเงินเก่งอีก คุณเป็นนักลงทุนนะ คุณอาจจะคิดอยากจะเอาเงินไปต่อยอด คุณอาจจะไม่ใช่คนที่สนใจในเรื่องของการลงทุนเลย แต่อยู่ดีๆ คุณก็ปิ๊งไอเดียอยากจะเอาเงินที่คุณมีเนี่ย ไปลงทุนอะไรสักอย่างไปเกี่ยวกับหุ้นนะคะ แต่ไปในด้านของ เอ่อ ในในสายที่มันถูกต้องนะ คือคิดเอาเงินไปต่อเงินอะไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งดีนะคะ โอ้โห พลังงาน Four of Pentacles คุณเป็นคนที่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีนะ ถึงคุณจะมีแค่เนี้ย แต่แค่นี้ของคุณบางคนก็อาจจะมีถึงสิบหรือยี่สิบล้านก็ได้นะคะ คุณก็รู้สึกมีความสุขแล้วอะแฮปปี้แล้วอะคุณเป็นคนไม่โลภใช้คำนี้แล้วกัน ถึงชีวิตจริงคุณจะมีมากกว่านี้ก็ตามนะ แต่คุณจะเป็นคนที่ รู้จักกินรู้จักใช้ เป็นคนมีตังค์เยอะแต่ทำตัวไม่ฟู่ฟ้า พอดีอะค่ะ ใช้คำว่าพอดีแล้วกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ติดแบรนด์ ก็ติดให้มันเหมาะตามกาลเทศะ ถ้าตามหน้าไพ่ Four of Pentacles เนี่ยคุณดูมีความสุขเห็นไหม คุณพอใจในสิ่งที่คุณมีอะ ซึ่งคุณมองว่ามันแฮปปี้ มันทำให้คุณมีความสุข มันมันเป็นสิ่งที่มันมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณ ศักยภาพของคุณในด้านหนึ่งก็คือคุณเป็นคนที่ไม่โลภ คุณเป็นคนมีความไม่โลภในตัวเอง ยิ่งถ้าคุณเป็นนักธุรกิจนะ คือคุณจะประเมินความเสี่ยง ถ้าอะไรที่มันจะทำให้ชีวิตคุณเสี่ยง ต่อให้ผลตอบแทนมันจะสูง แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนรอบคอบไง คุณไม่ไม่ไม่เอาความโลภมาเป็นตัวตั้ง มาเป็นตัวดึงดูด เพราะคุณรู้ว่าสมัยนี้มิจฉาชีพมันก็มาในรูปแบบความโลภ บางคนอาจจะมาชวนคุณไปไปลงทุนอะไรที่มันนอกเหนือจาก จากเอ่อ จากสิ่งที่คุณรู้อะซึ่งคุณจะเอะไว้ก่อน อะไรที่มันให้ผลตอบแทนเยอะๆ มันไม่มีจริงหรอก เพราะคุณก็เห็นข่าวอยู่แล้วเงี้ย คุณรู้ไง เพราะว่าคุณก็เป็นคนที่ติดตามข่าวอยู่เรื่อยๆ ฉะนั้นคนที่คิดจะมาหาผลประโยชน์กับคุณเนี่ย จะเข้าถึงคุณในเรื่องเนี้ยไม่ได้ เพราะคุณเป็นคนไม่มีความโลภ คุณจะดำรงตนอยู่บน หลักการของความถูกต้องอ่ะ มันไม่มีอะไรที่มันจะให้ผลตอบแทนดีเยี่ยมเวอร์ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะเจอคนที่พยายามเข้าหาคุณแล้วก็พยายามชักจูงคุณ นี่ไพ่ใบนี้ก็มาอีก คุณเจอคนเยอะนะ คนมีทุกรูปแบบ เป็น feel ของคนที่พยายามจะชักชวนคุณไปลงทุน ถามว่าคุณรู้ไหมคุณรู้ Six of Pentacles เนี่ย เพราะคนเหล่านี้มองว่าคุณดูเป็นคนใจดี อาจจะคิดว่าความใจดีของคุณอาจจะเหมือนกับว่า คุณอาจจะหลอกง่ายอะไรเงี้ย แต่เปล่าเลย เพราะว่าไพ่ใบแรกคุณขึ้นอย่างเงี้ย คุณเป็นคนใจดีจริงค่ะ แต่คุณไม่ใช่คนที่ไม่ทันคน คุณอาจจะฟังคนเหล่านี้โม้นะ โม้ในเรื่องของผลผลตอบแทนอะลงทุนสิบล้านได้คืนเอ่อ สิบห้าล้านอะไรอย่างเงี้ย มันดูเวอร์ไป มันเป็นไปไม่ได้ แล้วมันได้คืนเร็ว หนึ่งเดือนได้คืนสิบห้าล้านอะไรเงี้ย มีที่ไหนอะลงสิบล้านได้คืนห้าล้าน ถ้ามันไม่เป็นอะไรที่มัน ไปในด้านของ อบายมุขถูกไหมคะ ซึ่งคุณคุณไม่โลภ คนเหล่านี้ก็เลยเหมือนกับว่าเข้าหาคุณไม่ได้ บางทีคุณก็ปล่อยให้คนเหล่านี้พูดพร่ำไป คุณอยากจะฟังไงฟังว่ามิจฉาชีพจะมาหลอกคุณในรูปแบบไหน คุณจะเจอนะ พลังงานถามว่าคุณเคยเจอไหมเคยเจอ แต่คุณรู้ทัน คุณเป็นคนไม่โลภอะค่ะ ความไม่โลภนี่แหละที่มันเป็นตัว save ให้คนเหล่านั้นอะไม่สามารถล้มคุณได้ มาหลอกเอาเงินคุณไม่ได้พูดง่ายๆนะ คุณเป็นนักหมุนเงินนะเนี่ย คุณน่าจะชอบเล่นหุ้นนะ ดูทรงละ Knight of Pentacles ไพ่การเงินคุณขึ้นเนี่ย คุณชอบเล่นหุ้น แต่คุณจะลงทุนแล้วก็ เล่นกับสถาบันที่ รัฐบาลรับรองที่มันถูกต้องใช้คำนี้แล้วกันนะคะ ต่อให้ผลตอบแทนมันจะไม่ดีเวอร์เหมือนที่คนอื่นๆมาเสนอคุณอะแต่คุณเอาความชัวร์ คุณเลือกชัวร์คุณไม่ได้เลือก ฝันลมๆแรงๆ Six of Cups คุณเป็นคนที่ชอบทำบุญกับเด็กได้นะ คุณอาจจะมี มีแบบว่า ทุกปีใหม่ทุกวันเกิดอะไรเงี้ยไปเลี้ยงข้าวเด็กกำพร้าอะไรเงี้ยในในใน feel ของการให้อะเป็น feel ผู้ให้อะหรือไม่งั้นชีวิตคุณก็เกี่ยวพันกับเด็ก พลังงานคุณเป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคนชอบช่วยเหลือคนที่อ่อนด้อยกว่า พลังงานตรงนี้ดีนะ มันเป็นเหมือนกุศลผลบุญที่มันส่งเสริมทำให้ชีวิตคุณอ่ะมัน คือเหมือนกับว่าคนที่คิดไม่ดีกับคุณ คิดจะมาเอาเปรียบคุณ คิดจะมากอบโกยอะไรจากคุณอ่ะ มันจะไม่สามารถเข้าหาคุณได้ มันจะมันจะไม่สามารถเข้าถึงคุณได้ มันจะต้องแบบว่า แพ้ภัยตัวเองไปในที่สุดอะค่ะ มา ดูความเป็นคุณต่อ Five of Wands ตองห้า ชีวิตคุณเกี่ยวกับเลขห้าใช่ไหมเนี่ย อืม คุณเนี่ยนะ นอกจาก ในด้านของการทำธุรกิจจะมีคู่แข่งละ เพราะคุณประสบความสำเร็จไง คู่แข่งของคุณน่ะ นอกเหนือจาก คู่แข่งทางธุรกิจยังหมายถึงญาติพี่น้องคุณด้วยนะ ญาติพี่น้องคุณเองอาจจะเป็น feel ของญาติห่างๆคุณนะคะ ญาติที่ไม่ใช่สายตรงของคุณเลยอะ เหมือนคุณจะมีประเด็นกับคนรอบข้าง ญาติพี่น้องเป็นไปได้นะคะ คนเหล่านี้อาจจะพยายามอยากจะเข้ามาวุ่นวาย เข้ามาจัดการอะไรในความเป็นชีวิตคุณอะมากเกินไป ซึ่งคุณรู้สึกว่า มันล้ำเส้น แล้วด้วยความที่คุณเป็นเดท คุณเป็นคนตรง คุณเป็นคนถ้าชอบก็จะแสดงออกเลยว่าชอบไม่ชอบก็เหมือนกัน ฉะนั้นน่ะ คนที่พยายามจะเข้ามาวุ่นวายในชีวิตคุณน่ะ เนี่ย ญาติแน่นอนเลย ญาติพี่น้องคุณเนี่ยพยายามจะเข้ามาบริหารจัดการอะไรต่างๆนานาที่มันเกี่ยวกับตัวคุณ ชีวิตคุณ ยุ่งเรื่องของคุณไปซะทุกอย่าง เป็น feel ถ้าคุณยังโสดนะ พลังงานเป็นไปได้ว่าคุณเป็นม่ายนะคะ Nine of Wands เนี่ย เหมือนญาติคุณพยายามจะจับคู่ให้คุณอะไรอย่างเงี้ย พยายามจะแนะนำคนโน้นคนนี้คนนั้น พยายามจะให้เข้าหาคุณ แต่ถามว่าคุณสนใจไหม คุณเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกนะ พลังงานคุณน่าจะเป็นคนที่จะชอบชายหรือหญิงที่อยู่ในสเปคของตัวเอง ต้องเป็นคนที่คุณชอบนะ ไม่ใช่มาชอบคุณ เพราะถ้ามาชอบคุณอย่างเดียวแล้วคุณไม่ชอบคุณก็จะไม่อะไร พลังงานนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ญาติของคุณอ่ะ คนเหล่านั้นอาจจะหวังดี แต่ความหวังดีมันต้องมีขอบเขต คือตัวคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ อยู่ได้ด้วยตนเองอะค่ะ บางท่านก็ณเวลานี้อาจจะไม่ได้คิดเรื่องความรักเลย เพราะว่าสมองคุณตอนนี้นะ มีแค่เรื่องงานแล้วก็เรื่องเงิน เพราะว่าในแต่ละวันที่คุณต้องใช้ชีวิตเนี่ย คุณก็เหนื่อยพอละ มันเหมือนกับว่าคุณก็ไม่ได้ปิดกั้นนะ แต่คุณอาจจะยังไม่เจอ หรือคุณมีคนในใจอยู่แล้วคนนึง ซึ่งเป็นคนเก่าของคุณก็ได้นะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันขึ้น เป็นไปได้นะคะว่าคุณน่าจะมีใครอยู่ในใจแล้ว แต่คุณก็ไม่ได้โฟกัส ณ เวลานี้มันอาจจะเป็นแค่เพียงความทรงจำที่มันเป็นมุมดีๆที่คุณยังเก็บไว้ แต่คุณยังไม่ลืม คุณก็เลยยังไม่อยากจะเปิดโอกาสให้ใคร หรือยังไม่อยากจะไปเริ่มต้นใหม่อะไรใดๆกับใคร เพราะว่าเวลานี้คุณอยากจะทุ่มเทเวลาทั้งหมดของตัวเองเนี่ยให้กับ งานแล้วก็เงินที่คุณมี ให้กับภาระหน้าที่ ให้กับความรับผิดชอบอะ ที่คุณต้องรับผิดชอบ เพราะไพ่ใบปิดคุณขึ้นสิบไม้ คุณเหนื่อยนะเนี่ย คุณเหนื่อยแต่คุณไม่พูดไม่บ่น <coughs> ขออภัยนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่บ่น คุณเหนื่อย คุณแบกตั้งสิบไม้แต่คุณยังยิ้มเห็นไหม ตามหน้าไพ่คุณยิ้ม คุณดูมีความสุขอะ คุณมีความสุขที่ได้ดูแลคนในครอบครัว คุณมีความสุขที่ได้ แบกรับถึงมันจะเหนื่อย แต่คุณไม่รู้สึกเหนื่อย เพราะว่า คุณทำให้คนที่คุณรัก คุณดูแล พี่น้องคุณ คุณดูแลพ่อแม่คุณอย่างเงี้ย คุณไม่รู้สึกเหนื่อยเลย มันเป็นความเหนื่อยที่คุณยินดีแล้วก็แฮปปี้เนี่ย แค่นี้คุณก็มีความสุขละ ชีวิตคุณไม่ต้องการอะไรมากมาย พลังงานไพ่สิบไม้ปกติมันจะดู dark ดูดิ่ง แต่เนี่ยไพ่ deck เนี่ยคุณดูมีความสุข คุณยิ้ม ทั้งๆที่คุณต้องแบก แต่คุณมีความสุข นี่แหละค่ะ คือศักยภาพที่คนเหล่านั้นน่ะ คุณน่าจะเป็นคนที่เก่งเด่น มีความคิดที่มันเป็นตัวของตัวเอง มีการดำเนินชีวิต มีการใช้ชีวิต มีรูปแบบแนวความคิดที่ไม่ซ้ำซากจำเจกับ คนในสังคมคุณ คนในเครือญาติคุณน่ะ ดูน่าจะเป็นคนที่คิดต่าง คุณอาจจะไม่ใช่คนที่ได้เรียนสูงอะไรเลยนะ แต่คุณกลับเป็นคนที่ดูแล้วชีวิตมีความ เหมือนกับว่ามันมันมีความมั่นคง แล้วก็ ยืนหยัดได้ด้วยตนเอง เลี้ยงตัวเองได้อะไรเงี้ย โดยที่ไม่จะต้องไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาอาศัยใคร ไม่ไม่ต้องไปเป็นภาระให้ใคร นี่หนำซ้ำคุณยังดูแล พ่อแม่พี่น้องคุณได้ อันนี้น่าจะเป็นความเด่นในตัวคุณนะ ญาติพี่น้องคุณนั่นแหละค่ะ ที่พยายามอยากจะเข้ามา ที่พยายามอยากจะล้มคุณ คนเหล่านั้นเขาก็มีดีในแบบฉบับของเขานะ แต่แบบฉบับที่เขามีอ่ะ มันก็เหมือนคนอื่นๆทั่วๆไปอ่ะ สเต็ป แต่คุณน่าจะเป็นคนที่มีหลักการแล้วก็มีแนวคิดในการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างต่างแปลก ไม่เหมือนไม่ซ้ำไม่จำเจกับคนทั่วๆไป พลังงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ คนอื่นก็ล้มคุณไม่ได้หรอก ถ้าถ้าคนอื่นๆยังคิดสไตล์เดิมๆ ชีวิตของคนเหล่านั้นมันก็ต้องวนลูปอยู่ในวัฏจักรแล้วก็ในวงจรเดิมๆซ้ำๆจนกว่าจะหมดอายุขัยไป แต่คุณเป็นคนคิดต่าง คุณคิดต่าง คุณทำงานในแบบที่คุณถนัด ในแบบที่คุณชื่นชอบ แล้วมันก็เหมือนจะไปได้ดี แล้วคุณก็ยืนด้วยตัวเองได้ ไม่ได้เป็นภาระ ไม่ได้พึ่งใคร มิหนำซ้ำคุณยัง เอ่อ ช่วยเหลือ support ญาติพี่น้องในสายตรงของคุณได้ด้วย อย่างเงี้ย ฉะนั้น ฉะนั้นนะคะ คนที่พยายามจะล้มคุณน่ะ ก็คือคนที่ทำไม่ได้เหมือนคุณนั่นแหละ คนที่เก่งไม่ได้เท่าคุณนั่นแหละ ผู้อ่านมองว่าเป็นญาติคุณนะ เพราะว่าไพ่ใบปิดขึ้นสิบหมาย คนใกล้ตัวคุณทั้งนั้นเลย ก็ประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แรนดอมนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆการกด ติดตามไลค์แชร์ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับหมอกาญจน์นะคะ หรือผู้อ่านไพ่ได้มีแรงใจในการทำคลิปลงช่องต่อไปเรื่อยๆ ขอพระคุ้มครอง ขอบุญรักษา ขอเทวดาปกป้องทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ